วันนี้ผมจะมาใช้ หนึ่งร้อยแปดพัน ล้านวิธีเพื่อจะทำให้ผมนั้นผ่านเกมนี้ไปให้ได้ด้วยตัวคนเดียว ใช่ครับ ผมจะเล่นเกมนี้ด้วยตัวคนเดียวที่แสนจะยากลำบากและก็ไม่มีของส้นตีนอะไรเลย และที่สำคัญอาชีพก็ไม่เรียน เอาง่ายๆคือ ไม่มีอะไรเลย เอ้ย <laughs> ก่อนจะไปดูนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ หิวไลค์มากๆใครไม่กดไลค์แล้วแล้วก็ระวังผมจะไปเกย์ถึงหน้าบ้านของคุณนะครับผม ส่งจิโกไป เกย์ไม่ <laughs> ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง เฮ้ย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 ไฟตกเลย เฮ้ยคอมกูจะดับไปเนี่ย ด้วยเทคนิคการเอาชีวิตรอดที่เราผ่านเกมนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนที่หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมผมได้รู้เรื่องราวทั้งหมดของเกมนี้และแน่นอนว่าและเทคนิคต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับบั๊กนะครับก็จะผ่านเกมนี้ไปอย่างง่ายดาย ไปดู แต่ก็เลยได้ห้าสิบบาทแล้วก็รอไปก่อนนะจ๊ะนะ เมื่อขายเสร็จแล้วเราก็ต่อไปด้วยใบปลิวตรงนี้เพื่อทำการได้แปะ กันกระสุนให้กับ รถของเรา บล็อกไว้แบบนี้เลยนะครับอ่ามันก็ดูลวกๆนิดนึงนะแต่ถ้าเรามี นะฮะแผ่นกันกระสุนก็จะแทนมันได้นะครับ เวลิเกอร์และเทคนิคต่อไปแล้วก็กำเงินไว้ก่อนและรอถึงกลางคืนครับ เรียบร้อยใช่แล้วครับเรามาลุ้นดวงกันว่าเราจะได้ตังค์หรือว่าเราจะได้เชื้อเพลิงนะครับว่าตอนนี้เราเงินเรายังอยู่ที่เราอยู่นะฮะถ้าเกิดเราได้เชื้อเพลิงเราก็เอาเงินอันนี้ไปซื้อปืนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมมันเป็นอะไรที่ตึงมากๆอุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้ซอมบี้ธรรมดาเชื้อเพลิงโอเคอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> แล้วต้องดูจากสีของดวงจันทร์ด้วยนะครับผมว่ามันจะเป็นแบบไหนสีแดงก็จะเป็นแวมไพร์ดวงจันทร์ใหญ่ๆก็จะเป็น นะฮะพี่เบิ้มกล้ามโตตูดแน่นแต่อันนี้ก็โอเคอยู่ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเก็บซากซอมบี้ที่อ่าโดนป้อมปืนยิงแบบนี้ไปทำการฌาปนกิจอ่าหรือว่าไปเผาแห้งนั่นเองนะครับผมเพื่อทำการเป็นเชื้อเพลิงให้กับรถไฟของเราครับ และเราก็ประเดิมเงินก้อนแรกด้วยปืนเลยนะครับผมปืนที่ผมจะซื้อนั่นก็คือปืนที่มีคุณภาพสูงพอประมาณเพราะว่าไม่แพงเกินไปไม่ถูกเกินไปราคาปานกลางนั่นเองนะครับลูกซองผู้ใหญ่บ้าน กำนันไม่ใช่ลูกซองนะครับไรเฟิลปืนไรเฟิลเลเฟิลแล้วก็เติมกระสุนอีกหนึ่ง magazine ครับ และหลังจากนั้นเราก็ออกไปผจญภัยกันได้เลย ก่อนที่จะเริ่มเดินทางนะครับเพียงเราใส่ซากศพซอมบี้ลงไปในห้องเผาเชื้อเพลิงเรียบร้อยเราก็ได้เชื้อเพลิงพอแล้วที่เราจะลุยหน้าต่อปืนปืนลุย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  บักโจน
<laughs> ไม่สนใจเลยเว้ย เฮ้ย โบ หลายตัวซะด้วย มาละ ล่อมาละหนึ่ง ล่อมาตัวเดียวพอ เราอยากได้ม้าของเขา อะ ปาน้อง พี่ได้ม้าละ <laughs> เอาจากจูนเร็วสุด
หลังจากที่ผมได้ม้ามาแล้ว ผมก็ยังไม่พอ ผมก็ทำการร่อมาด้วย เอ้ยโยจอบจูจูแบบดิจิตอลดิจิตอลเพื่อทำการเอาศพเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ขึ้นมาบนรถไฟ บอกคำเดียวว่าช็อตนี้เกือบไปเฝ้าพระอินทร์
<laughs> ไอ้เหี้ยพุน พี่ลองดูยิงตายพี่ เนี่ยแหละพี่ โอ้โห เกือบตายน้อง พี่เกือบตาย <laughs> โอ้โห ไอ้ เป็นม้าหลายตัวเลย
ใช่แล้วครับผมสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือม้านั่นเองนะครับ ไม่ไว้ไม่ได้ ไม่ได้เอาไว้ดูดนะน้อง เอาไว้แบบว่าวิ่งหนีได้ทุกอย่างที่มันอยู่ในเกมนี้ ทั้งพี่เบิ้มและซอมบี้ทุกตัว ไม่มีตัวไหนที่จะตามม้าเกมนี้ทัน <laughs> ใช่แล้วครับ ถ้าเริ่มแรกเรามีม้า เราเหมือนชัยชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ลุยลุยลุยร้านบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพ เออแมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะ อย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวร และผลต่างๆอีกมากมายแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์ม ก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ จินเกช็อปบริการจำหน่ายแบบลุ้นดวงแบบสุดตรึง บอกเลยว่าไม่มีเกลือครับน้องๆ เออดูดีๆนะ บางอันก็มีเกลือและไม่มีเกลือต่างกันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ก็จะไม่มีเกลือนะครับผม ซื้อยังไงก็ได้ของแน่นอน จัดไปเลย มีสุ่มปลาสุดเทพด้วยนะครับผมปลาเนี้ก็จะเป็นปลาแอคซาแบบสุดตึง ไม่นะ เรามาหยุด stun กับช่วงเวลาอันแสนอันตราย เพราะว่าด้านล่างนั้นเป็นคืนสีแดงแวมไพร์นั่นเองนะครับ แต่ไม่เป็นไร พี่มีมา <laughs> ไม่มีตัวไหนที่จะตามมาพี่ทัน และเมื่อเราฆ่าแวมไพร์ไปล้านแล้ว เราจะเอาศพแวมไพร์ไปขายได้ด้วยแลมไปเลยอะครับนั่นนะ
ประมาณดิครับ เว้นเว้นเว้นเอเอ อืม อืมได้ข่าวว่าเซียน ตีม้าตีโดนลุมยิงตาย <laughs> ไอ้เอาไปแดก กระสุนหมดไอ้เหี้ย <laughs> ชี้หายแล้ว ไม่ได้แดกไม่ได้แดก ขอบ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 เอาไปขายเหมือนพายเนี่ย ขายได้สิบห้าโอเค เอ้าไอ้เหี้ยโจรล่วง
เล่มเลยนานๆตังทั้งนั้นนะครับถูมือรอ โอ้โห
ไปตัวไหน โอ๊ยไปฟาดทำไมเนี่ยเก็บอาวุธก่อน โทษโทษโทษไม่งอนกันนะ ไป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  อ๋อ อ้าวมันมือยื่นนี้ก็สวยสิ
เรียบร้อยโกยศพครับผมเชื้อเพลิงทั้งนั้นบอกคำเดียวว่าไปต่อแบบยาวๆลุยกันเลย ตุ้ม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 โอ้โห
ไปไป พี่รวยโจรมาก
เฮ้ยเจอจุดฟาร์มดีผมก็ลงในทันทีและนี่คือจุดฟาร์มที่โคตรดีเพราะว่าเรามีม้าแล้วเราสามารถที่จะวิ่งรอซอมบี้ทั้งหลายแบบนี้แล้วก็ไล่ยิงมันแบบ นี่เฮ้ยเจอนายธนาคาร ว้ายรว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 ยปึกปึกรวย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 เอาละครับธนาคารที่นี่มีสองแห่งแน่นอนว่าเราจะรวยแบบโคตรโคตรและนี่คือนายธนาคารที่จะ drop รหัสให้กับเรามันต้องมีสองตัวแน่ๆแบบนี้ รวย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 
ห้า อุ้ย มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ยูนิคอร์นป่ะน่ะ เฮ้ยขี่มันยังไงอะ <laughs> โอ้กูกู กู กูกู กูจะรั่ว เก็บใส่เป๋าเลยน้อง โอ้ยเดี๋ยวทองก็ทองเถอะ ไปไป
และผมก็โชคดีจัดแล้วก็มาเจอยูนิคอร์นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เย้ไม่อยากจะขี่แต่ผมขี่มันไม่ได้ ผมก็เลยเก็บศพมันไปขายแทนหนึ่งร้อยห้าสิบก็เอาวะเฮ้ยถ้าเกิดจับมาแบบเป็นๆรับรองว่า สองร้อยห้าสิบ ตึงๆเออช่างมาเถอะเอาแค่นี้ก่อน
ซื้อข้าวเพลิงหน่อยพี่ผมมองไม่เห็นเลย พี่ก็มองไม่เห็นเหมือนกันตอนนี้ แต่พี่กำลังจะรวย แต่พี่ซื้อแน่ อุ้ย โอ้ยจะเป็นพันแล้ว โอ้ย หมด
สิ่งที่เราต้องซื้อนั่นก็คือ ปืนทองแบบเบิ่มๆสักสองหรือสามกระบอกนะครับ เอามาขาดแบบมันๆมืออย่างเงี้ยอ๋ออ๋อใจเย็นน้อง <laughs> ขัดกันมันกันเลยทีเดียว แล้วก็เติมไปด้วยกระสุนแบบไม่อั้น เว้ยแบบนี้สบายแล้วงานนี้ และสิ่งที่โคตรโกงที่พลาดไม่ได้เลยอย่างหนึ่งก็คือ น้ำมันงูเหลือมอ๋อ ไม่ใช่ นี่มันน้ำมันงูนะครับ บอกเขาดีว่าทำให้เรานั้นวิ่งไวและรีเลือดโคตรไว ขาดไม่ได้จริงๆ ของมันต้องมี เขาใช้กันเป็น ยี่สิบ ขวด แต่เราจะเติมไปสักประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเปลืองจัด <laughs> และสิ่งที่โกงมากๆสำหรับขาดไม่ได้เลยอย่างหนึ่งก็คือ เกาะไม่ใช่ลวดหนามนั่นเองนะครับผม ผมจะทำการซื้อไปติดให้ทั่วรำไปเลย <laughs> บอกคำเดียวว่าซอมบี้หรือว่าตัวอะไรแบบพี่เบิ้มพี่บิ๊กพี่เบิ้มหำตุงหรือตัวแบบกล้ามแน่นอะไรมาก็ติดหมดนะครับผม ผมจะเอาไปวางดักหน้าถ้าผมเจอปราสาทด้วยนะฮะ แต่ผมจะไปเจอปราสาทตอนไหนแหละประเด็นนะ <laughs> และผมก็ยังไม่เจอโล่กันกระสุนเลยตอนเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สิ่งที่เรามีนั่นก็คือความมันในการขัดทุย <laughs> คนละเรื่องเลย เราก็เอาลวดหนามนั้นไปวางให้ทั่วอนุบริเวณไปเลย แบบเบิ่มๆแบบนี้ วางมั่วไปเลยครับผม วางมั่วๆพัวไปหมด <laughs> บอกคำเดียวนะครับว่าถ้าซอมบี้มันจะขึ้นมาหลอยเรา มันจะต้องสะดุดหกล้ม และมันก็ตายเองเลยแบบงงๆ เอาจริงๆนะ ถ้าเคลียร์แบบหลังเกมนะครับ เพียงแค่มีลวดหนามเยอะๆ เราก็ชนะแล้ว <laughs> เออ อันนี้พูดจริงนะเนี่ย
แปะหมดอะ
และก็ค่ายโจรนะครับเอ้ย วิธีการบุกค่ายโจรแบบง่ายๆ ให้เราทำการสับปืนไปแบบนี้ เพราะว่ามันจะวิ่งได้ไวมากและรีกระสุนแบบไม่ต้องรอแอนิเมชันนะครับผมนี่รีปุ๊บแล้วก็ขยับไป รีปุ๊บแล้วก็ อันนี้เป็นวิธีการเหมือนเป็นบั๊กแบบว่า <laughs> แต่ไม่รู้นะครับมันเป็นคานข้ามแอนิเมชันแบบการยิงรัวซอยยิก ดูดิเชี่ยเขาตึง <laughs> แบบนี้หวานหวานเลยแบบ เรียบร้อยนะครับน่าจะหมดค่ายเลยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยตรับตรับตรับแตกหมดครับผมแตกหมดโอ้โหตึงเปีย <laughs> นี่อยู่ข้างกัน โคตรตึง หมดค่ายเลยครับน้องๆและก็มีกุญแจด้วยนะครับเฮ้ย อันนี้มันหัวหน้าไม่ใช่อันนี้มันซอมบี้เฉยๆนะครับถ้าเป็นหัวหน้านี่โคตรแพงอันนี้เป็นกัปตันเลยนี่ว่า very good เฮ้ย ฟ้ามืดแล้ว เอางานละงานละแต่ไม่เป็นไรโอ้ย มันเป็นอ๋อฟ้าผ่าครับโอเค แล้วก็ กลับเข้าไปข้างในได้อยู่ <laughs> ดูนึกว่าจะมีตัวอะไรปะโถเชี่ยโคตรคลังอาวุธนะครับนอนนอนดูไว้เต็มเลยจริงๆแล้วเราก็โดไปขายได้เลยนะครับบอกคำเดียวว่า รวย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 ปึกปึก <laughs> และสิ่งจำเป็นที่เราต้องทำการต่อเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ สังกะสีกันกระสุนนะครับเราต้องบอกไว้ให้ทั่วเลยนะครับผมทั้งทางเข้าและทางออกเราต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วเราจะไม่ใช้ไอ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 ที่ปิดกากางนี่ต่อไป เราจะใช้เป็นบล็อกกันกระสุนแทนนะครับเอาไปย่างสดให้หมด <laughs> นี่นะครับบล็อกไว้เลยและก็ทำการเรียงลวดหนามใหม่นะครับแบบตึงๆเดี๋ยวไปดูตอนจัดเสร็จกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงรับรองว่ายังไงก็ผ่าน <laughs> เออมันก็ดูรกไปหน่อยนะครับเอ้ยไม่เป็นไร เน้นใช้งานไม่เน้นสวยงาม <laughs> มันเกี่ยวไหมเนี่ยมันรกจริงนะเนี่ยถ้าซอมบี้เดินผ่านลวดหนามตรงนี้แล้วแล้วก็ยังไงก็นอนตุยเป็นศพแบบนี้แน่นอนครับ ตึงๆอะครับน้องและเราก็ตามต่อด้วยปราสาทแวมไพร์และตอนนี้ของเราขนาดนี้เราไม่กลัวอะไรอีกแล้ว <laughs> เฟยไม่โทปลามั่วดีกว่าไม่ปลาแล้วก็ทำการยิงยอดไปเรื่อยๆเพราะว่าพี่เบิ้มนั้น ก็ออกไม่ได้ยังไงล่ะครับร้อยแบบเงียบๆเรียบร้อยเกลี้ยงหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> หมดแล้วเหรอแล้วก็ทำการยิงยอดไปเรื่อยๆไม่ว่าจะ เฮ้ยมันติดศพตัวเองเหรอวะน่ะ <laughs> โอ้โหยังไม่ได้วางลวดหนามเลยครับนอนๆจริงๆแล้วเราสามารถที่จะวางลวดหนามมาขวางประตูได้นะครับแต่ว่าผมน่ะมันโชคดีเกินไปอะครับน้องพอดีมันตายตุยแล้วก็เออมันมุดศพตัวเองมาไม่ได้งั้นเหรอแล้วก็เก็บกวาดของมีค่าทั้งหมดในปราสาทให้เกลี้ยงหนองไปเลยหุย มีดแวมไพร์ขโมยพลังชีวิตอันสุดเทพ very good โอ้โห บอกคำเดียวนะครับว่าถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ได้แล้วเนี่ยของแบบเยอะแบบจุกใจมากๆไม่ว่าจะเป็นแบงค์นะครับผมคือแบบเยอะมากกันเลยทีเดียวเราสามารถที่จะโดไปได้ทุกชิ้นที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นปืนกระสุนหรือทุกอย่าง เฮ้ยเก็บหมดเลยหลอยหลอยโอ้ยหลอยยากเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยรวยครับ โอ้โหของ full limited แล้วเก็บให้หมดเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ อ่าสามารถเก็บไปขายได้นะครับโอ้คบเพลิงเชียโคตรเยอะบอกเดียวนะครับว่าเราสามารถที่ จะปาได้แบบไม่อั้นกันเลยทีเดียวร่างเกมอะไรมันจะตึงขนาดนี้ครับน้องเกินไป และเราก็ไปต่ออีก ห้าหมื่นสี่พัน ครับ โอ้ย เจอศูนย์วิจัยว่ะ โอ้โห มาเจอตอนอะไรวะเนี่ย ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นห้าพัน เฮ้เค ผมเจอศูนย์วิจัยตอน ห้าหมื่นห้าพัน ครับทุกคน เชี่ย เออ เพื่อนๆเจอศูนย์วิจัยกันตอนที่อ่าเมตรที่เท่าไหร่นะครับ ก็บอกกันได้นะครับ ผมเพิ่งเจอตอน ห้าหมื่นห้าพัน นี่คือแบบ โอ้โห ก็จะท้ายเกมอยู่แล้วนะครับน้องๆ แบบนี้ก็แบบชิวๆอะครับ คือเข้าไปประกอบแล้วก็วิ่งเข้าบ้านนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่ โอ้โห บอกบ้านเป็นรถไปแล้ว เข้าไปประกอบแล้วก็วิ่งเข้ารถนะครับ บอกเลยว่า ยังไงก็ชิล เออ เอาเรื่อง ปุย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 หูอันนี้คือคลายแม็กเกมเลยนะครับผม เมื่อเราได้อาวุธนะฮะ ปืนสายฟ้ามาแล้วเนี่ย เชี่ย ไม่อยากจะคิดว่าเทพเหนือเทพเลยนะครับผม จริงๆแล้วนะครับ ถ้าไปถึง แปดหมื่น เราสามารถตั้งแคมป์ได้เลยนะครับ แคมป์ใน เออเขาเรียกว่าในป้อมตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วางลวดหนามเยอะๆนะครับผม โอ้โห พี่เบิ้มมาติดนะครับผม วิ่งมาติดปั๊บ แล้วก็ยิงสอยหำเลย ต้ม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  เฮ้ย แค่คิดภาพยังไงก็ผ่านแล้วครับน้อง โอ้โห ตอนนี้ในหัวของผมนี่กำลังประมวลผลเลย ผ่านนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวประกอบร่างแป๊บ <laughs> โอ้โห มีของแพงๆอยู่แถวนี้ด้วยว่ะ ชิ้นส่วนเอาไปประกอบก่อนนะครับหนอนๆ เดี๋ยวมาแป๊บ แล้วก็ประกอบชิ้นสุดท้าย เจ็ด เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็วิ่งขึ้นไปเลยแบบเฮ้ย กินน้ำยางูก็ปุ๊บ แล้วก็วิ่งเข้าไปเปิดปุ๊บ วิ่งเข้าตรงห้องเลยเชี่ยพี่อย่าลิ้นพัน <laughs> พอพอพอ และนี่ก็คือนะครับ ตัวบอสที่เราจะทำการประกอบเสร็จนะฮะ มันก็จะหนีไปที่ แปดหมื่น และที่สำคัญนะครับ มันจะ drop ปืนสายฟ้ากับเรา เชส เดี๋ยวแดกน้ำยางูเรียบร้อย เราเปิดปุ๊บน้ำยางูแล้วก็ วิ่งดิครับรออะไร นี่ ไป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 ในจังหวะนี้นะครับ มันจะมีฟ้าผ่าลงมา ซอมบี้มาเป็นขโยงนะฮะ แต่ ไม่เป็นไรครับน้อง เพราะว่าพี่แค่ขึ้นไปที่รถไฟสุดรักของพี่ เพราะว่ามีแต่ลวดหนามเต็มเลย <laughs> ดูดิ เชี่ย ลวดหนามเต็มไปหมดอย่างนี้ยังไงก็ผ่านปะครับน้อง โอ้โห ถือว่าซอมบี้มันจะวิ่งเข้ามาเว้ย ก็น่าจะโดนลวดหนามพี่เจียนแล้วก็ตัวแตกนะฮะ เราก็แค่แคมป์อยู่ตรงนี้ไปเอง สักพักใหญ่กันเลยทีเดียว จนกว่าสายฟ้าจะหายไปนะครับ เราก็ต้องไปเคลียร์ซอมบี้อีกให้ตายเถอะ ในช่วงเวลาคลิปสี่คูณร้อยแบบฮาลือโหดเราก็ทำการเร่งเวลาแบบโคตรรวดเร็ว และว่องไวจนผมน้ำแทบจะมึนหัวเอาจริงนะ เราก็แค่แคมป์ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องทำอะไรละ ก็จะเดินไปเดินมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย เย่สว่างแล้ว เราก็ทำการลงไปและเข้าไปหยิบปืนสายฟ้าได้เลย นี่ไงมันวางอยู่ตรงเนี้ยแล้วและรอยส้นตีนมันก็เดินออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ทิ้งปืนที่ระยะมือที่ใกล้ที่สุดแล้วก็หยิบปืนสายฟ้าไปเลยแล้วก็เก็บโดให้หมด โดดีโดดีดงดีดงอองอองอองเฮ้ย เกลี้ยงหนอง แต่แนวแต่แนวแล้วก็เอาไอ้นี่ไปด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> เอาไปประดับอีกอันหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วเราก็สามารถชาร์จกระสุนปืนสายฟ้าได้โดยการนะ เมื่อเป็นคืนฟ้าผ่านะครับแล้วก็ช็อตลงสายแล้วฟ้าแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเดด ช็อตลงสายแล้วฟ้าเราเปี้ยงเราก็นะฮะกระสุนมันก็จะเต็มเลยนะครับเก็บศพพวกนี้ไปก่อนแล้วกันเอาไปเติมเชื้อเพลิงยังไงล่ะครับนอนนอนปืนปืนปะจิบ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 และเราก็เดินหน้าไปเรื่อยๆเลยนะครับบอกเขาด้วยว่า อย่างเงี้ยยังไงก็ผ่านนะครับหลังเกมแบบสุดๆอ่ะเออโอ้โหถ้าขนาดนี้นะครับ ถ้าเราแบบเจอลวดหนามข้างหน้าเว้ยเราจะซื้อแบบไม่อั้นเราจะซื้อแบบโคตรเยอะเราจะซื้อลวดหนามตรงนั้นแบบเยอะๆแบบเยอะเชี่ยๆก็ติดแม่งเต็มรถไปเลยนะครับรับรองว่า <laughs> ไม่ผ่านให้มันรู้ไปดิเออโหแค่นี้ก็เยอะชิบหายแล้วเอาละครับท่านผู้ชมครับ คืนสีเลือดอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยไม่สนเว้ยเราทำการเอาทองพวกนี้ไปขายก่อนแล้วกันนะครับนอนๆ ผู้ต้องการอ่ะ ขอให้มีลวดหนามเหมือนตรงนี้จริงๆเราก็ ลวดหนามเราก็เยอะอยู่แล้วนะแต่ถ้ามีอีกก็แบบโอ้โหแบบโอ้โหไม่อยากจะคิดอ่ะคือเราจะติดให้แม่งทั่วไปเลยนะฮะ ทั้งทุกอนูอ่ะทุกอนูตั้งแต่ท้าย รถของเรายันหน้ารถนะครับเราจะติดไปเต็มไปด้วยลวดหนามนะ <laughs> เออหลังเกมนี่ซอมบี้บุกมาเว้ยเป็นขโยงเว้ยอย่าว่า โดนลวดหนามปั๊บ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 เดทนะฮะผมอาจจะไม่ต้องยิงสักนัดก็ได้นะครับ และสิ่งที่เราจะแคมป์นั่นก็คือเราจะแคมป์ในเนี่ยเนี่ยเนี่ย จุดนี้นะครับแล้วก็ ไอพอไอตัวใหญ่กล้ามเบิ้มนะฮะที่มันปาสายฟ้าในด่านสุดท้ายอ่ะ มันจะเข้ามาข้างในไม่ได้นะครับแล้วมันก็จะติดจริงๆแล้วเราก็แคมป์ที่รถเราก็ได้นี่หว่า เออรถเราแม่งถ้าจะลวดหนามเยอะขนาดนี้ <laughs> เออก็ตึงเรามาดูครับว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ น่าจะเยอะมากอ่ะ โอ้โหดูดิ <laughs> รวยรวย รวยรวยกันเลยเราจะเอาเงินทั้งหมดนะครับไปทุ่มกับลวดหนามให้หมดเลย มีลวดหนามไหมจ้าไปดูหน่อยสิ อะลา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 ยังไงก็ผ่านมาเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแหลมเลยมีทั้งถ่านมีทั้งลวดหนามเลยนะครับผม โอ้โห พุ่งตรงไปแปดหมื่นก็ยังได้เลยนะครับถ้าจะขนาดนี้อ่ะ เชี่ยเอาเรื่องเจ็ด นี่เราก็กองถ่านหินเรียงไว้เลยนะครับโอ้โห เชื้อเพลิงหมดนี่ไม่อยากจะพูด ยังไงก็ไม่หมดให้ตายชื่อจะขนาดนี้ตึงเกินและก็ต่อไปด้วย ซื้อ เอ้ยซื้อไม่ออกคืออะไร ซื้อเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ เชี่ยชิบหายแล้ว <laughs> อ่ะอ่ะ กูว่าแล้ว ไอ้เชี่ยเกม restart คืออะไรวะ อัปเดตเหรอ เกมอัปเดตเหรอ เกมอัปเดตตอนที่ผมอัดคลิปเล่นคนเดียวที่แม่งจะผ่านอยู่แล้ว ที่แบบไอ้เชี่ยแค่ขับรถไฟเสียบเข้าไปที่แปดหมื่นยังไงก็ผ่านแล้วทุกคน ก็คือคลิปนี้ผ่านไหมทุกคน ผ่านเหอะเนาะ เชี่ยพี่อัดโคตรนานเลยนะเว้ย เชี่ยไอ้เชี่ยท้อเลยอ่ะ ขอนะฮะดูถึงตรงนี้นะครับกระทืบไลค์ให้พี่ด้วย แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่ว่า คุยเกม พี่อยากรู้ว่าใครดูถึงวะเชี่ยเกมว่าไอ้สัสเอ้ย เอจะถึงอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยโกนโอ้ย เกี่ยวอะไรกับกรไหม เกมอัปเดตเหรอน้องผมว่าใช่ว่ะ โอ้